ผ่านๆนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนยิ่งมีคงมีข่าวก็ยิ่งงานเข้าเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้นะคะเหมือนคิม คิมเบอร์ลี่พรีเซนเตอร์เยอะมาก
ใช่หลายตัวด้วยนะคะ
เออ
ตัวดังๆตัวอินเตอร์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
และที่สำคัญถ่ายต้นรักริมรั้วกับพี่หมากอยู่ตอนนี้มันมีข่าวด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้นรักริมรั้วก็คือพี่จ๋าไงเขาเป็นผู้จัดพี่จ๋าพี่เจษไง
พี่เจษเออ
ใช่บรรยากาศในกองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง <laughs> ตั้ง่แต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะคิมอยากจะถามอะอยากจะรู้จริงๆ
ใช เออ นั่นน่ะสิคิมจะตอบไหม
ไม่ได้สรนนะแต่แบบเฮ้ยเราจินตนาการไม่ถูกว่ามันจะเป็นยังไงอะ
มันก็จะอื่นไงคะพี่ ถ้าสมมติว่าเอาจริงๆนะ
มันก็จะมึนเหมือนฝนจะตกอะนะเออ
ไม่ใช่กรณีนี้นะสมมติถ้าเกิดคนไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยมานั่งแบบนั่งกองเดียวก็ต้องมองหน้ากันยิ่งพระเอกนางเอกถ้ามันยิ่งมีประเด็นนะสมมติเล่นซีนหวานไปอ่ะอีกคนนึงเฮ้ยหวานไปปะเนี่ย
อืม อืม อ่า
เอออาจจะแบบเอ้ยอินปะเนี่ยมันอาจจะคิดได้ไงแต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคือ
อ่า
ด้วยความสนิทกันด้วยความที่เขาบอกเขาก็เคลียร์กันแล้วไง
ใช่แต่เขาบอกว่าในกองเขาไม่กล้าเล่นกันนะมันก็จะเกิดอาการเกรงอะสิเพราะว่าปกติแล้วหมากกับคิมเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบโอ๊ยลูกกบไม่เป็นลูกกบอะ
มันจะดีขึ้นไหมอะ ก็เกรงแล้วคน ค่ะ
คนที่รู้จักอะสนิทกันเล่นละครด้วยกันมานู่นนี่นั่นอยู่ๆอะก็คือมาบีบเนื้อตรงเนี้ยใกล้ๆเราเนอะ
เออ
อะอย่างเงี้ยเราก็แบบแอบคิดนะว่าเฮ้ย
มันดูสนิทไปไหมอะไรอย่างนี้นะคะเออบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนคนที่ทำงานในกองเองเขาก็จะแบบอย่างทีมงานอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยอืม อืม เหมือนจับโดนจับตาโดนจับตา
ก็จะเกรงเหมือนกันนะ คือทีมงานเองก็เกรงนะเหมือนแบบก็จะไม่ถูกมันจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม เออ อะไปฟังน้องคิมพูดแล้วกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอะนะบรรยากาศต้นรักริมรั้วเนี่ย
เออ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเปิดตัวเห็นแต่ในโฆษณา
ใช่ค่ะ ก็เปิดตัว
วันนี้มาลุคนี้เลยเนาะ
เหมือนหลุดออกมาจากในทีวีเลยใช่ไหมคะ
แม่ เลื่อนออกมาอย่างนี้อ๋อ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ก็เปิดตัว Mitsubishi Attrage ใหม่เป็น
อ่าค่ะ
Eco Car Sedan ที่ออกมาใหม่แล้วก็คิมเชื่อว่ารถคันนี้จะตอบโจทย์หลาย
ใช่ ค่ะ
ๆ คน
อ่า
ด้วยราคาที่ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็แถมประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ แล้วก็มีกล้องวงจร กล้องมองหลังด้วยค่ะ
อ่า
ก็สำหรับผู้หญิงที่เพิ่งหัดขับรถใหม่หรือสำหรับผู้ชายก็ได้คิมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ได้เยอะมาก
ค่ะเพิ่งเริ่มต้นทำงานแบบนี้เนาะ
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกค่ะ
ลุคนี้มันดู working woman มากเลยเนาะ
Working Woman ก็เหมาะกับละครด้วยค่ะที่กำลังจะ
อ่า
on
ต้นรักริมรั้วอ่า
ใช่ค่ะก็เป็น Working Woman
ค่ะในเรื่องนี้สถานีเลยปะคะแต่งงานสี่ครั้งสามครั้ง
จริง ๆ ค่ะ จริง ๆ คล้าย ๆ อย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะชอบไหมคะลุคนี้
ชอบนะก็รู้สึกว่า
อ๋อ
ดูทะมัดทะแมงเนาะ
อ่า
ดูแบบไม่ต้องมานั่งห่วง
เจียว
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอบโจทย์เนาะ
แต่ว่าพี่ว่าทรงผมนี้ต้องฮิตอ่ะ
ค่ะ
ต้องมีคนไปร้านทำผมแล้วบอกว่าทำทรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ดูเปรี้ยวดี
โอเค
อ่ะจะไว้ยาวไหมคะหรือว่า
ตอนนี้กำลังไว้ค่ะ
ค่ะ
ไว้อยู่
ค่ะแต่ว่าผมสั้นๆบ๊อบๆก็คงจะ ดูตามโฆษณา
หนูว่าอยากตัดมากเลยค่ะ แต่พี่อาสาไม่ให้ตัด พี่อาสาบอกว่าไม่ให้ตัด
<laughs> ท้อง
เพราะว่ามัน ทำให้ดู
จะได้ดูเป็นผู้หญิงบ้าง girly girly
ใช่ค่ะอยากให้ยาวๆดูเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแหมดูหน้าหนูก่อนเซ็กซี่มาก
ก็ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้
ค่ะหลายคนบอกว่าเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์คนใหม่อะไรเงี้ยค่ะงานเยอะอย่างเงี้ยว่าไงบ้างคะ
ยังค่ะยังก็เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ได้รับช่วงนี้
ค่ะ
ก็ อาจจะเยอะหน่อยบางเดือนก็อาจจะไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงช่วงไป
ค่ะแต่ยังไม่ขึ้นแทนเจ้าแม่เนาะ
ยังค่ะไม่กล้าค่ะ
ค่ะเป็นลูกสาวเจ้าแม่ไปก่อน
เออ ได้ค่ะเป็นตัวน้อยๆอยู่
ค่ะ ละครหลายคนก็ถามถึงความคืบหน้าเป็นไงบ้างคะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เหรอคะ จะใกล้จะ on แล้วค่ะ
อ่าค่ะ
ก็จะ on ต่อดาวเรือนมั้งคะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ก็อีกประมาณสักเดือนนิด
ค่ะแต่ยังไม่ปิดกล้องเนาะ
ๆยังค่ะก็เร่งกันถ่ายอยู่
ค่ะจะมีฉากไคลแม็กซ์ให้ติดตามอีกไหมคะ
มีฉากหวานๆอีกเพียบเลยค่ะ
อ๋อค่ะก็ต้องติดตามดู
ก็ต้องติดตามดูแล้วกันค่ะต้นรักริมรั้ว
ค่ะ โปรเจกต์ถัดจากนี้นะคะของน้องคิม
ถัดจากนี้เหรอคะ ยัง
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนค่ะแต่ว่าก็
ค่ะ มีแน่นอน
มีแน่นอนแล้วก็คนก็จะได้
ค่ะ
เซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
แล้วค่ะพีเรียดไหมอ่ะ ต้องรอดู
พีเรียดไหมเหรอคะ ไม่น่า
คือหลายคนสงสัยว่าหน้าลูกครึ่งนี้เล่นพีเรียดได้ไหม
พีเรียดค่ะแต่ว่า อาจจะเป็นซีรีส์
อ๋อมาแล้วซีรีส์
ค่ะค่ะ
ห่างหายไปนาน
เรื่องแรกเองค่ะ
เนาะ ก็ฝากถึงแฟนๆนะคะแบบเผื่อได้ติดตามงานน้องคิมไปที่ไหนอะไรยังไงอีกเอ่ย
ค่ะก็สำหรับช่วงนี้ ก็อาจจะออกงาน
อีเวนต์
อีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากติดตามด้วยละกันค่ะสำหรับโฆษณามิตซูบิชิแล้วก็ผลงานอื่นๆของคิมรวมถึงต้นรักริมรั้วด้วยละกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ใกล้แล้วเนาะน่าจะสิงหากันยา
อือฮึประมาณนั้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้นรักริมรั้วนะคะก็ประมาณอีกประมาณสองเดือนนะเนาะเพราะว่าแทนไอ้เรื่องก็น่าจะเดือนเศษๆเองแหละก็น่าจะจบแล้ว
ค่ะ ค่ะ เออ ไอเรื่องก็น่าจะมันอยู่นั่นเองนะคะ
ค่ะ เดี๋ยว MK ก็จะได้ฟินกันต่อละ
โอ้ เออนะคะสำหรับสาวกที่เป็นแฟนคลับนั่นเองมันต้นรักริมรั้วจริงๆ
ค่ะ